ก็ยอมรับว่าก็ค่อนข้างหนักใจเนื่องจากว่าโรงเรียนนี้จำนวนเด็กค่อนข้างเยอะไม่ได้มีโอกาสลงไปเรียนในตัวโรงเรียนที่อยู่ในอำเภอนะคะ ก็เด็กๆส่วนใหญ่เป็นเด็กๆกลุ่มชาติพันธุ์แล้วยิ่งกับเราเป็นครูสอนภาษาไทยด้วยต้องมีภาษาที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเพราะเด็กๆเล็กๆเขาจะไม่สนทนาภาษาไทยเลยจะพูดแต่ภาษากะเหรี่ยงแต่ในชั้นมัธยมเราคือเด็กสามารถสื่อสารภาษาไทยได้แล้วเพียงแค่ว่าเราอาจจะสอนในส่วนที่มันลึกซึ้งมากขึ้น ถ้ามีบทเรียนไหนที่เกี่ยวข้องกับความรู้รอบตัวของเด็กที่นำเอาเรื่องราวในท้องถิ่นหรือเรื่องราวในประสบการณ์ของเด็กอะค่ะมาใช้คุณครูก็จะมีโอกาสได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันตัวอย่างเช่นในเรื่องของเพลงกล่อมเด็กเราก็อาจจะมีการเปรียบเทียบเพลงกล่อมเด็กของเราซึ่งเราเป็นภาษาไทยเด็กๆก็จะมีการร้องเพลงกล่อมเด็กที่เป็นภาษากะเหรี่ยงอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะมาเล่าในความหมายของเขาว่าแปลว่าแบบไหนแล้วเราก็เปรียบเทียบขนบของชาวกะเหรี่ยงกับขนบของชาวไทยระหว่างที่เราเรียนภาษาไทยอะค่ะเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับวรรณคดีหรือวรรณกรรมหรือเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับทางด้านสังคมของเด็กอะค่ะก็จะสามารถดึงเข้ามาได้ หากเราไม่รู้จักข้อมูลของเด็กอะค่ะเด็กๆจะค่อนข้างมีพื้นที่ของเขาอาจจะไม่รับในสิ่งที่เรากำลังจะป้อนเราก็จะต้องเหมือนกับเราเป็นพวกเดียวกับเขาอะค่ะเรียนรู้ในตัวเด็กภูมิหลังของเขาอะค่ะมาเกี่ยวข้องกับการเรียนการสอนมีส่วนมากเลยที่ทำให้เด็กมีประสบการณ์ร่วมเขาก็จะค่อนข้างเปิดรับข้อมูลจากเรามากขึ้นข้อมูลที่เราได้อาจจะไม่ใช่เป็นเพียงแค่การเรียนการสอนแต่เป็นข้อมูลในเชิงของพฤติกรรมของนักเรียนด้วยถ้าหากว่าเราดึงเอาเรื่องราวพวกนี้เข้ามาเกี่ยวข้องก่อนที่เราจะวางแผนในการจัดการเรียนการสอนค่ะ สิ่งที่ปรับจูนอันดับแรกเลยคือเราต้องปรับเรื่องของการอ่านให้นักเรียนจับใจความได้แล้วก็ฝึกให้เขาสามารถสื่อสารได้สำหรับวิธีการจริงๆต้องอาศัยการให้เด็กเห็นตัวอย่างในหลายๆรูปแบบไม่ว่าจะเป็นตัวอย่างที่อยู่ในบทเรียนเองหรือเป็นตัวอย่างที่มาจากภายนอกไม่ว่าจะเป็นให้เขาค้นคว้าหรือคุณครูเนี่ยนำเสนอโดยเฉพาะบทความหรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับโลกปัจจุบันเด็กๆจะค่อนข้างสนใจเป็นพิเศษสิ่งเดียวที่จะทำให้เราฝึกเขาให้สามารถจับใจความได้คือต้องอ่านเยอะๆแล้วก็ต้องสรุปบ่อยครั้งอะค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คือหากเราไม่ได้ฝึกให้เด็กอ่านแล้วก็สรุปโดยการใช้การเขียนนะคะก็จะเป็นการชักจูงในการที่ตั้งคำถามให้เขาสรุปใจความให้ได้ว่าใครทำอะไรที่ไหนอย่างไรเมื่อไหร่ ฝึกจากการใช้คำถามไปเรื่อยๆไม่มีกลวิธีที่เป็นทางลัดนะคะต้องใช้ระยะเวลาในการฝึกเวลาสอนเราจะเห็นพัฒนาการของเด็กจากม.1 ขึ้นม.2 จากม.2 ขึ้นม.3 เขาก็จะมีพัฒนาการในเรื่องของการอ่านที่พัฒนามากขึ้น เวลาเราตั้งคำถามจะมีคำถามออกเป็น2ส่วนคำถามส่วนแรกก็จะเป็นคำถามที่เราต้องการจะถามในส่วนของเนื้อหาวิชาถามพื้นฐานว่าเขามีความรู้มาแค่ไหนหรือถามเพื่อต้องการที่จะวัดว่าในชั่วโมงนี้เราสอนไปแล้วเขาเข้าใจไหมเพราะฉะนั้นในคำถามกลุ่มนี้เราก็จะตั้งจากตัวเนื้อหาเอาเนื้อหาเป็นหลักเราต้องการจะถามเขาเรื่องอะไรจะวัดเรื่องอะไรกับคำถามในกลุ่มที่2คือคำถามในเชิงชักจูงหรือเชิงให้เขาได้แลกเปลี่ยนประสบการณ์หรือภูมิหลังของเขาเพื่อดึงให้เขามีส่วนร่วมในการเรียนอาจจะไม่เกี่ยวข้องกับเนื้อหาวิชาแต่อาจจะเป็นคำถามที่เร้าให้เขาอยากที่จะเรียนรู้กับเราอะค่ะ จริงๆแล้วเด็กๆจะชอบทำกิจกรรมกลุ่มแต่ด้วยสถานการณ์ช่วงนี้คุณครูก็แบบอาจจะต้องปรับเปลี่ยนแผนให้นักเรียนมีโอกาสได้ทำกิจกรรมแต่ต้องเว้นระยะห่างอะไรเงี้ยค่ะสื่อแรกก็คือมีการใช้บัตรภาพบัตรคำแล้วก็เป็นสื่อประเภทของเกมวันนี้มีกิจกรรมบิงโกที่ให้นักเรียนได้ค้นคว้าคำที่มาจากภาษาต่างประเทศแล้วก็มีรางวัลเพื่อที่จะกระตุ้นให้เขาอยากที่จะเรียนรู้กับเราทีนี้เวลาที่เราทำการบ้านก่อนที่จะไปสอนเด็กอะค่ะเราก็จะเปรียบเทียบจากหนึ่งก็คือคู่มือครูเพราะว่าจะเป็นคู่มือที่ตรงกับหนังสือเรียนของเด็กนะคะ2ก็คือเราค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ตนะคะเพราะว่าสะดวกแล้วก็รวดเร็วแต่ที่สำคัญคือเวลาเราค้นคว้าในอินเทอร์เน็ตก็อาจจะต้องอาศัยแหล่งข้อมูลจากหลายๆเว็บไซต์เพื่อเปรียบเทียบกันนะคะแล้วก็อาจจะมีการค้นคว้าจากหนังสือ แต่ก่อนการประเมินวิธีการสอนจะต้องมีศึกษานิเทศมีผู้อำนวยการขึ้นดูปกติแล้วเราจะไม่ค่อยมีโอกาสได้เห็นตัวเองทีนี้การใช้คลิปอะค่ะก็คงสะดวกมากขึ้นสำหรับครูที่จะใช้ประเมินวิทยาฐานะนะคะอย่างน้อยๆคือคุณครูก็ต้องพัฒนาตัวเองเราก็สามารถที่จะปรับเปลี่ยนจากคลิปตัวเองได้เช่นเราอาจจะถ่ายครั้งที่1เรามานั่งย้อนดูคลิปตัวเองเราก็อาจจะซ้อมในเรื่องของห้วงเวลาให้มันเป็นไปตามกำหนดขั้นนำขั้นสอนขั้นสรุปอาจจะช่วยให้คุณครูได้พัฒนาในเรื่องของรูปแบบในเรื่องของการวางแผนการสอนได้อาจจะมีข้อบกพร่องแล้วก็นำไปปรับใช้ในการถ่ายคลิปครั้งที่2ที่3เพื่อเลือกวิธีการสอนที่ดีที่สุดให้กับนักเรียนแล้วก็พร้อมทั้งไปประเมินวิทยาฐานะตัวเองด้วยค่ะ